โอเคแล้วมาครับ 202 จากพิษณุโลก ไปทางกรุงเทพหัวลำโพง GK ครับเบอร์ 4543 ครับ
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่1ขณะนี้ เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ 202 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชิญจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สำหรับ 202 นี้ออกบางนาไปแล้วไปจอดที่คือวังกาชุมแสงคมกตครับกิจเมืองรอนเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์ ขาวทองได้มาเก่าหงเดียวนะครับหนองโพ
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่ 202 เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี วังกา ชุมแสง คลองปรากฏ ทับกฤช เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
อันนี้202มาทายเวลานะครับมา โอเคไว้นะโอเค